ตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมปิยวัฒน์จิตมา Tmotortrip ครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธของ Leapmotor ฮะก็อยู่ในงานมหกรรมยานยนต์ครับ ครั้งที่ 42 ฮะแล้วตอนนี้ข้างๆผมนี่ก็คือเป็น Leap B10 ครับเป็นอีกหนึ่งยานยนต์ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง และเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานด้วยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมว่าในบูธของ Leapmotor เนี่ยเขามีอะไรบ้างครับที่มาจอดโชว์อยู่ครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากคันนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับ Leap B10 ครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ Leap B10 เป็นอีกหนึ่งยานยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวไปครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ โดยราคาของเขาเนี่ยมาพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยคือ 3 เกรดนะท่านผู้ชมครับ B10 Light ราคาอยู่ที่ 688,000 บาท แล้วก็ B10 Style ฮะในเกรด Style ก็ 748,000 บาท แล้วก็ B10 Design ฮะ 788,000 บาทครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะราคานี้จะเป็นเฉพาะช่วงพิเศษเปิดตัว 1,010 คันแรกเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นจะปรับเพิ่มอีกรุ่นละ 10,000 บาทนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะโดย Leap B10 เนี่ยเป็นรถยนต์ที่มีขนาดกำลังพอดีนะท่านผู้ชมครับ มีความยาวฐานล้ออยู่ที่ 4,555 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,873 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 1,625 มิลลิเมตรนะท่านผู้ชมครับ ส่วนระยะห่างจากพื้นถึงใต้ท้องครับหรือว่า ground clearance เนี่ย 170 มิลลิเมตรนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะก็ถือว่าโอเคมากๆครับนะสัดส่วนของเขาครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาก่อนฮะท่านผู้ชมครับ ดีไซน์ของเขาฮะในเรื่องของหน้าตาท่านผู้ชมครับ ดูไฟ daytime ของเขาไฟหรี่ของเขานี่สวยนะ ผมว่ามันเป็น step นะขีดขีดนะท่านผู้ชมครับ สวยเลยอันนี้คือแบบใช้ได้เลยหน้าตาของเขาเนี่ยฮะสวยสวยอันนี้คือแบบโอ้สวยเลยนี่ฮะแล้วก็ B10 Lite เนี่ยของเขาเนี่ยครับ เขาจะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังฮะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ครับนี่ฮะแล้วก็ Permanent Magnet Synchronous Motor ครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 228 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตรครับ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนครับ แล้วก็ความจุอยู่ที่ 52.6 กิโลวัตต์ต่อการชาร์จครับ สามารถรองรับกระแส AC แล้วก็ DC ฮะสูงสุดครับ ชาร์จไฟจาก 30%ถึง 80%นะท่านผู้ชมครับ ตัวเลขของเขาจะอยู่ที่ 6.8 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมครับ อันนี้คือ AC นะ ส่วนถ้าเกิดว่าชาร์จกระแสตรงฮะ DC ก็จาก 30 ถึง 80 ก็ใช้เวลาเร็วมากนะ 18 นาทีเท่านั้นเองครับ 30 ถึง 80% ครับของรถรุ่นนี้นะ B10 ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะหน้าตาของเขาก็จะเป็นสไตล์นี้ครับท่านผู้ชมครับ อัตราเร่งของเขาที่ทำได้นะท่านผู้ชมครับ0ถึง100เนี่ยอยู่ในเวลา 8.0 วินาทีฮะความเร็วสูงสุดหรือ top speed เนี่ยทำได้ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็ต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับท่านผู้ชมครับ NEDC นะระยะทางชาร์จ 1 ครั้งได้ 516 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งในการเดินทางครับแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งรุ่นคือ ระยะทางการวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งทำได้ 435 กิโลเมตรกับมาตรฐาน WLTP ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับทั้งสองการทดสอบแตกต่างกันนะก็ระยะทางก็แตกต่างกันออกไปครับท่านผู้ชมครับนี่แต่ผมว่าสัดส่วนเขาโอเคเลยนะลองมาดูภายในกันหน่อยไหมครับสวยนะผมว่าพวงมาลัยเขาก็ดีไซน์มาเป็น2ก้านนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ดูครับฝั่งนี้ก็จะเป็นมัลติมีเดียครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ อยู่ที่ตรงนี้หมดเลยแหมหน้าจอข้อมูลดูน่ารักกระทัดรัดจังเลยครับเบาะเป็นแบบผ้านะนี่มีระบบเปิดปิดไฟหน้าไฟส่องสว่างเวลากลางวันอะไรพวกนี้ให้มาค่อนข้างครบถ้วนครับท่านผู้ชมครับดูเหมือนจะแคบแต่ไม่แคบหลังคาเป็นแบบ panoramic นะ ดูใหญ่มากฮะเป็น glass roof ยาวๆเลยฮะหน้าจอใหญ่มากเลยฮะเนี่ยช่องแอร์ แยกมีที่วางน้ำวางแก้วน้ำ เป็นแบบพับนะ นี่ครับ พับแล้วก็เป็นแบบ อันนี้ผมว่าเก๋ดี เนี่ยฮะแบบแขวนอันนี้น่าจะถอดได้ เอาสำหรับแขวนของฮะ เนี่ยตรงนี้ไม่มีที่วาง แต่ว่าตรงนี้เป็นช่องสำหรับเอาของแขวนแต่ตรงนี้เป็นช่องเก็บของ เนี่ยครับ ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ B10 เนี่ยตรงนี้ก็เป็น Wireless Charger ถ้าสนใจก็มาดูที่ บูธ Leapmotor ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเดี๋ยววันนี้ก็ ผมจะพาชมอีกหนึ่งรุ่นครับนี่ฮะ นอกจาก B10 ที่เรารีวิวไปแล้วนะท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะเป็นอีกหนึ่งเกรดที่เขาเปิดตัวในงานนี้คือ เป็นรุ่น Limited Edition ครับ B10 Kinetic ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะอยู่ข้างๆผมนี่ครับเขาจะมาพร้อมชุดแต่งรอบคันเห็นไหมฮะจะมีความสวยงามครับนี่ฮะโดยสังเกตได้จากคำว่า Kinetic อยู่ด้านหน้าฮะเป็นสีดำแล้วก็มีด้านล่างเห็นไหมฮะใช้ด้านล่างจะเป็นสีดำเงาครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะแล้วขยับมาด้านข้างเราจะเห็นนี่ฮะ Leapmotor เห็นไหมครับ นี่ฮะ จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะด้านข้างเป็นสีดำเงานอกจากนี้ยังมีสปอยเลอร์ด้านล่างนะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะเป็นสีดำเงาอันนี้ต้องบอกว่าเขาเปิดตัวเฉพาะ ในงานนี้เป็นพิเศษนะท่านผู้ชมครับ มีแค่จำนวนจำกัดเพียง100คันเท่านั้นครับ แล้วก็มีชายด้านล่างเห็นไหมครับ นอกจากนี้ยังมีสปอยเลอร์ด้านบนหลังคาครับ เป็นสีดำเงาด้วยเช่นกันครับ นี่ฮะ คืออันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เปิดตัวในงานนี้ และนอกจากนี้ก็ยังมีรุ่น C10 เป็น Kinetic เหมือนกันฮะเป็นรุ่นพิเศษที่อยู่ด้านบนครับ ก็มาพร้อมกับชุดแต่งด้วยเช่นกันครับท่านผู้ชมครับ ทั้ง 2 คันนี้จะมาเปิดจองเปิดขายภายในงานนี้เท่านั้น และที่สำคัญคือเขามีจำนวนจำกัดเพียง 100 คันเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดมางานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 ก็เดินมาที่บูธ Leapmotor ฮะจะได้มาพบกับยนตกรรมที่พัฒนาขึ้นมาเป็นรถไฟฟ้า 100%นะท่านผู้ชมครับ ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ และที่สำคัญคือในงานนี้คุณก็จะได้เห็นรุ่นพิเศษ Limited Edition ที่มีความโดดเด่นนะ ผมใช้คำนั้นดีกว่า มีความโดดเด่นเป็นพิเศษฮะด้วยชุดแต่งรอบคันของเขาฮะ Kinetic ครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะวันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ